สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS เพชรบุรี-ประจวบคีรีขันธ์ ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาดูสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2565 กันค่ะ โดยในวันนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบผู้ป่วยรายใหม่ 13 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 24,198 ราย รักษาหายแล้ว 24,037 ราย และผู้เสียชีวิตยังคงที่อยู่ที่ 115 รายค่ะโดยในเขตอำเภอหัวหินมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 1 ราย อำเภอกุยบุรี 8 ราย อำเภอทับสแก 1 ราย อำเภอบางสะพาน 2 ราย และอำเภอบางสะพานน้อย 1 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทย มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 1,843 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 2,370,692 ราย รักษาหายแล้ววันนี้ 2,514 ราย และเสียชีวิตเพิ่มเติม 27 ราย เป็นเสียชีวิตสะสม 9,733 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ อธิบดีกรมธนารักษ์เปิดตัวอาคารพักอาศัยโครงการบ้านคนไทยประชารัฐค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม 2565 นายประภาสคงเอียดอธิบดีกรมธนารักษ์ เป็นประธานเปิดอาคารพักอาศัยคสล. 5 ชั้น ในโครงการบ้านคนไทยประชารัฐ โดยมีนายเชษฐากาญจนะไพบูลย์ธนารักษ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมคณะผู้บริหารจากธนารักษ์พื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการท้องถิ่นอำเภอหัวหิน กำนันผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีเปิด ณ โครงการบ้านคนไทยประชารัฐหมู่ 1 ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2561 ได้เห็นชอบการดำเนินโครงการบ้านคนไทยประชารัฐ บนที่ดินราชพัสดุในพื้นที่ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยบริษัทประจวบแกรนด์โฮเทลจำกัด ได้เข้ามาดำเนินการบริหารโครงการจนแล้วเสร็จบนเนื้อที่กว่า 6 ไร่ รูปแบบโครงการเป็นอาคารพักอาศัยรวม 5 ชั้น พร้อมลิฟต์ 2 หลังขนาดยูนิตละ 41.95 ตารางเมตร ในราคา 699,000 บาทต่อยูนิต และอาคารพักอาศัยรวม 4 ชั้นจำนวน 2 อาคาร ขนาดยูนิตละ 24.17 ตารางเมตร ในราคา 459,000 บาทต่อยูนิต พร้อมทั้งตลาดชุมชนชั้นเดียวในพื้นที่ นายเชษฐากาญจนะไพบูลย์ธนารักษ์พื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ทางโครงการได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปที่มีรายได้น้อย ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ในราคาเริ่มต้นที่ 350,000 บาทถึงกว่า 700,000 บาทต่อห้อง ซึ่งโครงการนี้มีผู้จับจองเต็มหมดแล้ว ในอนาคตข้างหน้ายังมีที่ดินราชพัสดุอีกหลายแปลงในพื้นที่หัวหิน ที่จะนำมาดำเนินโครงการได้ อย่างไรต้องขอดูประชาชนต้องการอีกหรือไม่อย่างไร
วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ ประชาชนโดยทั่วไปนะครับ ได้มีโอกาสนะครับ โดยนำที่ดินของรัฐเนี่ยที่รับพัสดุเนี่ยได้นำมาเอาให้ประชาชนเนี่ยซึ่งมีรายได้ ไม่มากนะครับ ไม่ใช่รายได้สูง ไม่มีรายได้สูงเนี่ยได้มีโอกาสนะครับได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองครับ ครับ แต่ว่าเราก็ยังมีที่ดินอีกหลายแปลงนะครับ ที่มีศักยภาพที่จะนำมาในลักษณะดังกล่าวอีกถ้าเกิดว่าเราดูความต้องการของประชาชนครับ
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวประจำปีเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นายสมเจต จันทนา หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยว่าทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้ทำการออกประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานประจำปี 2565 เพื่อให้แหล่งท่องเที่ยวและธรรมชาติในเขตอุทยานแห่งชาติได้มีการฟื้นฟูสภาพธรรมชาติ โดยทำการปิดแหล่งท่องเที่ยวได้แก่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่กจ.10 ห้วยแม่เสลียง และหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่กจ.19 เขาพะเนินทุ่งจำนวน 2 แห่ง โดยทางอุทยานยังเปิดแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาพักผ่อน กางเต็นท์พักแรมได้อีกจำนวน 3 แห่งคือ บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานริมอ่างเก็บน้ำ บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่กจ.3 ห้วยป่าเลา และบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่กจ.4 บ้านกลาง โดยจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 กรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินงานส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ค่ะ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS กรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เกิดขึ้นด้วยที่ว่าปัจจุบันเกษตรอินทรีย์มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ด้วยการตระหนักรู้ของผู้บริโภคและผู้ผลิต ต่อวิกฤตโลกที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน แสวงหาแนวทางการผลิตและการบริโภคอาหารที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ความหลากหลายทางชีวภาพ ความมั่นคงทางอาหาร ห่วงโซ่การผลิตและการบริโภคสั้น อาหารสุขภาพปราศจากสารเคมีสารพิษ สวัสดิภาพสัตว์ ความเสมอภาคทางสังคม และการพัฒนาคุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อมโดยรวมของประชากร ในขณะที่อัตราการบริโภคเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ด้านการผลิตยังเป็นไปอย่างช้าๆ กรมพัฒนาที่ดินจึงได้ดำเนินงานส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ด้วยกระบวนการรับรองแบบมีส่วนร่วม Participatory Guarantee System หรือย่อๆว่า PGS ตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมา ดังนั้นเพื่อให้มีแหล่งศึกษาเรียนรู้ดูงานด้านเกษตรอินทรีย์ PGS กรมพัฒนาที่ดินจึงได้ดำเนินงานโครงการศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2560 เป็นต้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาต่อยอดศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS ศูนย์เดิม ให้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สำหรับเกษตรกรกลุ่มผลิตเกษตรอินทรีย์ที่เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งสามารถดำเนินการได้เอง มีตลาดรองรับและเป็นหมอดินอาสา ชื่อกลุ่มชุมชนเป็นสุขป่าละอูบ้านฟ้าประทานหมู่ 2 ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภายใต้การนำของกลุ่มนายสมประสงค์นาคดี ประธานชุมชนเป็นสุขป่าละอู ซึ่งกล่าวว่าเป็นผู้ทำการเกษตรอินทรีย์มากกว่า 20 ปี โดยได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ การรับรองระบบงานเกษตรอินทรีย์ไอฟอม และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม PGS โดยมูลนิธิสังคมสุขใจ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับจากเกษตรอินทรีย์นั้นมากมาย อาทิช่วยลดต้นทุนการผลิตพืช ผลผลิตได้ราคาที่พอใจ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ผู้บริโภคได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัย และที่สำคัญร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดจากสารพิษ โดยปลูกพืชผักสวนครัวอาทิแตงกวา ถั่วฝักยาว กะหล่ำปี มะเขือเทศ กาแฟ โกโก้ ทุเรียน มังคุด และอื่นๆ สร้างผลผลิตและรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว ผู้กำกับการสามระยอดใจดีเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพิเศษค่ะ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 2 สิงหาคม 2565 ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หน่วยบริการสามระยอดหมู่ที่ 3 ตำบลไร่เก่า อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจตรีสาโรจน์พิมพ์คุณากร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามระยอด เดินทางมาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพิเศษ มีนางสาวกัญญารัตน์ยิ้มแย้มพร้อมด้วยครูพี่เลี้ยงเด็กและเด็กๆให้การต้อนรับ โดยวันนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามระยอดได้นำก๋วยเตี๋ยวไก่ ซึ่งคุณครูบอกว่าเด็กๆชอบกินมาเลี้ยง พร้อมทั้งขนมและนมเปรี้ยวมาแจกให้กับเด็กๆด้วย นอกจากนี้ยังได้ดูพื้นที่เพื่อจะทำเป็นแปลงปลูกผักสวนครัวเพื่อเอาไว้ทำเป็นอาหารกลางวัน และดูพื้นที่สำหรับทำลานกระตุ้นให้กับเด็กๆด้วย ด้านนางสาวกัญญารัตน์ยิ้มแย้มครูประจำหน่วยบริการกล่าวว่า ตอนนี้เด็กที่อยู่ในสังกัดของหน่วยบริการสามระยอดมีทั้งหมด 31 คน เป็นเด็กปรับบ้านจำนวน 16 คน และเด็กที่มารับบริการที่หน่วย 15 คน ซึ่งทางหน่วยเองก็จะมีงบประมาณเฉพาะค่าอาหารเท่านั้นก็ตกวันละ 400 บาท ซึ่งก็ต้องนำมาถัวเฉลี่ยเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในหน่วยด้วย ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีหรือผู้ใจบุญสนับสนุนมาบ้าง ก็จะเก็บไว้ซื้อของและสื่อการเรียนการสอนหรือเป็นค่าอาหารและค่าขนมให้กับเด็กๆ และทางหน่วยงานตนตอนนี้ก็มีโครงการจะทำลานกระตุ้นพัฒนาการสำหรับเด็กๆ รวมไปถึงทาสีห้องให้กับเด็กๆใหม่ด้วยสำหรับลานกระตุ้นจะช่วยให้สมองได้รับการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองอย่างเต็มที่ กล้ามเนื้อถูกพัฒนาการให้เหมาะสมเป็นไปตามวัย กระตุ้นพฤติกรรมของเด็กที่มีปัญหาทางด้านพัฒนาการล่าช้า ปรับพฤติกรรมของเด็กออทิสติกและสมาธิสั้น ส่งเสริมการใช้ตามือประสานให้เป็นไปตามวัย และช่วยให้เด็กสามารถใช้ร่างกายที่ถนัดได้ชัดเจน ช่วยให้เด็กมีเหตุผลรู้จักการคอย รู้กาลเทศะและมีความเชื่อมั่น มีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และจัดระเบียบของร่างกายได้ดีมากขึ้นด้วย สำหรับผู้ใจบุญที่จะมาร่วมบริจาคหรือจะซื้อเป็นสีมามอบให้กับทางหน่วย สามารถติดต่อได้ที่หน่วยซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงเรียนบ้านไร่เก่าสามระยอด หรือจะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 091-181-4536 ครูอีฟ หนุ่มใหญ่จมน้ำดับกินเหล้าคลายหนาวก่อนลงงมหาหอยในแม่น้ำค่ะ
ที่ว่ามาเกย
เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาวันที่ 2 สิงหาคม 2565 ร้อยตำรวจเอกกรชวันจันทร์สิริร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชร ร่วมลงพื้นที่ชันสูตรศพนายอุทิศอินทรกำแหงอายุ 49 ปี บ้านเลขที่ 203 หมู่ 8 บ้านวังวน ตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ญาติพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่และเจ้าหน้าที่มูลนิธิออกช่วยกันค้นหาจนพบศพลอยอยู่ในน้ำริมตลิ่งใกล้กอผักตบชวา โดยสาเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนายอุทิศผู้เสียชีวิตได้ชักชวนนางอ้อย ซึ่งเป็นน้องสาวมางมหาหอยบริเวณแม่น้ำต้นเขื่อนปราณบุรี ซอย 6 หมู่ 4 บ้านท่าวังหิน ตำบลเขาเจ้า อำเภอปราณบุรี ห่างจากสำนักสงฆ์บ้านท่าวังหินประมาณ 500 เมตร ขณะที่ต่างคนต่างงมหอยน้องสาวไม่เห็นพี่ชายหายไปเลย เรียกเท่าไรก็ไม่ตอบ จึงได้พยุงตัวในน้ำมาดูตรงจุดที่พี่ชายงมหอยอยู่ก็ไม่พบ จึงแน่ใจว่าพี่ชายคงจมน้ำหายไป จึงรีบขึ้นไปบนฝั่งกลับไปบอกญาติและแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันค้นหา ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง จนมืดก็ยังไม่พบจึงได้ยุติการค้นหา เช้าวันนี้ญาติและเพื่อนต่างก็ออกมาช่วยกันค้นอีกครั้ง ก็มาพบผู้เสียชีวิตลอยอยู่ริมตลิ่งข้างกอผักตบชวา ลักษณะยังใส่หน้ากากดำน้ำครอบอยู่ จึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยนำร่างขึ้นมาบนฝั่ง พบผู้เสียชีวิตสภาพลำตัวซีด เนื่องจากจมอยู่ในน้ำเป็นเวลานาน สวมเสื้อยืดคอกลมแขนยาวสีดำ ใส่กางเกงวอร์มขายาวสีดำ ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลหรือถูกร่องรอยถูกทำร้ายแต่อย่างใด นางอ้อยอินทรกำแหงอายุ 47 ปีน้องสาวของผู้เสียชีวิตเล่าว่า ตนเองกับพี่ชายอยู่บ้านเดียวกันที่หมู่บ้านวังวน เมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาได้ชักชวนกันขับรถยนต์ออกมาหางมหอย เพื่อนำไปขายในกิโลกรัมละ 40 บาท โดยจอดรถไว้ที่บ้านพักคนงานในสวนยางพารา จากนั้นจึงใช้ห่วงยางลอยตัวข้ามแม่น้ำและงมหอยมาเรื่อยๆจนถึงจุดเกิดเหตุ ปรากฏว่าเวลาช่วงประมาณ 13 นาฬิการะหว่างที่กำลังงมหอยพี่ชายได้จมน้ำหายไป จึงได้โทรแจ้งกู้ภัยและตำรวจและญาติให้ออกช่วยค้นหา จนมาพบศพเมื่อเช้าวันนี้ประมาณ 9 นาฬิกา ซึ่งญาติทุกคนไม่ติดใจเอาความเนื่องจากรู้สาเหตุเสียชีวิตของพี่ชาย ซึ่งพี่ชายที่เสียชีวิตชอบดื่มสุราเป็นประจำ ก่อนที่จะมางมหอยพี่ชายก็กินเหล้าเพื่อคลายหนาว ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นลมจนหมดสติไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และขาดอากาศหายใจระหว่างงมหาหอยที่มีหน้ากากครอบหน้าอยู่ก็เป็นได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน และให้หน่วยกู้ภัยนำส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลปราณบุรีอีกครั้ง
เอาเรือขึ้น
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-9652444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ